สวัสดีค่ะ และตอนนี้ก็อยู่กับช่อง AT CHa Ra Channel ค่ะวันนี้นะคะก็อยู่กับคุณครูพี่กิ๊ฟเหมือนเดิมค่ะ คุณครูพี่กิ๊ฟก็มาพร้อมกับเทคนิคการทำงานศิลปะที่แปลกใหม่แล้วก็สร้างสรรค์ไม่เหมือนใครค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูพี่กิ๊ฟก็จะมาพร้อมกับเทคนิคการนำเศษวัสดุมาทำให้เกิดประโยชน์และเกิดคุณค่าของงานศิลปะค่ะ นั่นคือการใช้เทคนิคเปลือกหอยนะคะ และเปลือกหอยที่คุณครูพี่กิ๊ฟจะนำมาทำงานศิลปะในวันนี้ก็คือ เปลือกหอยแมลงภู่ค่ะ ต่อไปนะคะ เราไปดูวัสดุอุปกรณ์ในการทำงานกันเลยค่ะ
พู่กันเบอร์ศูนย์และเบอร์หก คีม กรรไกร หมึกจีน สเปรย์เคลือบเงา และก็เทปใสค่ะ
ค่ะ หลังจากที่เราได้รู้จักวัสดุอุปกรณ์ในการทำงานกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเริ่มขั้นตอนการทำงานกันเลยค่ะ เราไปเริ่มกันเลย
ล้างทำความสะอาดเปลือกหอยให้สะอาด จากนั้นนำเปลือกหอยมาตัดแต่งให้เป็นชิ้นเล็กๆขนาดพอดี เปลือกหอยที่เราตัดก็จะได้ตามต้องการ และเปลือกหอยที่ได้ก็พร้อมใช้งาน นำเปลือกหอยที่ตัดมาติดเรียงให้สวยงามเพื่อง่ายต่อขั้นตอนต่อไป ติดเรียงให้จนเต็มแผ่นไม้กระดาน ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่ค่อนข้างละเอียดอ่อน คือการหล่อเรซิน รายละเอียดจะลงไว้ให้ใต้คลิปนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการขัดเปลือกหอย แต่ต้องรอให้เรซินแห้งสนิทก่อน สำหรับการขูดขั้นตอนแรกก็จะใช้เครื่องช่วยขูดให้พื้นผิวเรียบ จากนั้นขัดให้เรซินที่ปิดหน้าเปลือกหอยออก ถ้าหากมีช่องว่างตรงไหน ให้นำเรซินมาซ่อมอุดเข้าไปและรอจนแห้ง ขั้นตอนการขัดขั้นตอนต่อไปคือการขัดด้วยกระดาษทรายหยาบของครูใช้เบอร์ร้อย และก่อนที่จะขัดคุณครูได้ใช้เทคนิคเพิ่มเติม ไปดูกันเลย สำหรับเรซินที่ปิดหน้าของเปลือกหอยอยู่ สำหรับครูครูใช้เทคนิคการใช้สิ่วขูดหน้าเรซินออก เพื่อให้ง่ายต่อการขัด สำหรับขั้นตอนต่อไป ใช้กระดาษทรายหยาบเบอร์ร้อยขัดหน้าของเรซินให้เสมอและเรียบกันค่ะ สำหรับขั้นตอนต่อไปก่อนที่เราจะวาดรูปนะคะ เราต้องขัดด้วย ขั้นตอนขัดแบบเรียบใช้กระดาษทรายน้ำสีดำเบอร์พันขัด เพื่อให้ขึ้นเงาขั้นตอนนี้ต้องใส่น้ำด้วยนะคะ ค่ะ ในขั้นตอนการขัดเปลือกหอยนะคะ ก็จะใช้ระยะเวลาในการขัดพอสมควรค่ะ ค่ะสำหรับขั้นตอนการทำงานขั้นต่อไปนะคะ หากนักเรียนขัดเปลือกหอยให้มีผิวเรียบสวยงามแล้ว เราก็จะไปเริ่มการทำงานในขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ อันนี้เป็นเปลือกหอยของคุณครูนะคะ ที่คุณครูได้ขัดเรียบให้มันเนียนเรียบร้อยแล้วค่ะ คุณครูก็จะเริ่มการลอกลายลงไปบนเปลือกหอยนะคะ ก่อนอื่นเราไปสเก็ตภาพกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับการสเก็ตภาพของคุณครูนะคะ คุณครูก็จะใช้กระดาษการ์ดขาวค่ะ ซึ่งกระดาษการ์ดขาวมีเนื้อคล้ายๆกระดาษ เอ สี่ นะคะ อันนี้คุณครูซื้อมาแบบเป็นแผ่นใหญ่เลยนะคะ แล้วคุณครูก็เอามาตัดเองให้มีขนาดเท่ากับเปลือกหอยที่เราทำนะคะ ต่อไปเราก็จะมาเริ่มสเก็ตภาพกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับการสเก็ตภาพของครูนะคะ คุณครูก็จะสเก็ตภาพแบบคร่าวๆค่ะ เพราะว่าคุณครู มักจะไปเขียนรายละเอียดหรือว่าเขียนภาพสดบนงานจริงนะคะ เพื่อจะไม่เป็นการเสียเวลาค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะ หากนักเรียนคนไหนไม่มีความชำนาญพอ ก็ควรที่จะสเก็ตแล้วก็ทำให้เรียบร้อยก่อนนะคะ เพื่อความสวยงามและความสมบูรณ์ของผลงานเราค่ะ ค่ะ เราก็สเก็ตภาพกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนการทำขั้นต่อไปก็คือการลอกลายลงบนเปลือกหอยค่ะ และวันนี้สิ่งที่ต้องใช้ก็คือกระดาษคาร์บอนค่ะ นี่คุณครูใช้กระดาษคาร์บอนหรือว่ากระดาษลอกลายที่เรารู้จักกันนะคะ ครูก็ใช้สีดำค่ะ หรือว่านักเรียนจะใช้สีน้ำเงินก็ได้นะคะ แต่ว่าข้อควรระวังก็คือสีน้ำเงินจะมีความเข้มกว่าสีดำค่ะ ต่อไปนะคะเราก็นำกระดาษคาร์บอนค่ะ มาวางลงบน เปลือกหอยค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะใช้เทปล็อกค่ะ เราก็จะใช้เทปล็อกลงไปตรงมุมของกระดาษคาร์บอนแล้วก็เปลือกหอยนะคะ เพื่อยึดไม่ให้เคลื่อนที่ค่ะ เราก็จะเอา ภาพที่เราสเก็ตนะคะ มาวางลงไปแล้วก็ติดสกอตเทปให้ทั่วเหมือนกันค่ะ เราก็จะตามรอยภาพสเก็ตเราลงไปเลยนะคะ ถ้าเปลือกหอยใครไม่เรียบนะคะ ในการลอกลายนี้ก็จะทำให้ยากหน่อยค่ะ เพราะว่าจะเกิดพื้นผิวที่ขรุขระค่ะ ทำแบบนี้ไปจนครบภาพเลยนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราลอกลายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะทำการเขียนลายจริงลงบนเปลือกหอยค่ะ สิ่งที่เราจะใช้นะคะ นั่นก็คือพู่กันค่ะ นี่พู่กันคุณครูใช้เบอร์ศูนย์ศูนย์ปลายแหลมนะคะ แล้วก็เบอร์หกค่ะ สำหรับเบอร์หกก็จะใช้ในการถมดำในพื้นที่ว่างนะคะ และอีกอย่างที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือหมึกจีนค่ะ ราคาไม่แพงมากค่ะ ขวดนี้ก็ตกอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ กว่าบาทค่ะ ที่เราเลือกใช้หมึกจีนนะคะ ก็เพราะว่ามันมีสีเข้มแล้วก็แห้งเร็วกว่า เราก็จะทำการ วาดภาพจริงหรือว่าตามรอยงานจากภาพที่เราได้ลอกลายไว้เมื่อกี้นะคะ ค่ะหลังจากที่เราได้ เขียนลายลงบนเปลือกหอยจนครบถ้วนเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เก็บรายละเอียดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำการ เคลือบค่ะ เคลือบโดยการใช้สเปรย์เคลือบนะคะ เพื่อคือสเปรย์ที่เราจะใช้เคลือบนะคะ แต่ก็ควรระวังในการทำงานขั้นตอนนี้นะคะ
ต้องนำงานไปพ่นในที่โล่งแจ้งนะคะ เพราะว่าสเปรย์ค่อนข้างมีกลิ่นเหม็นค่ะ
นี่คือผลงานหลังจากที่เราได้พ่นสเปรย์เคลือบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จะทำให้งานเกิดความเงา ความสวยงามเพิ่มมากขึ้นค่ะ
ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเทคนิคการทำเปลือกหอยค่ะ ผลงานที่เราได้นะคะ แทน นี่ก็คือผลงานของคุณครูนะคะ คุณครูรอชมผลงานของนักเรียนทุกคนใต้คอมเมนต์นี้ของคุณครูเลยค่ะ หากนักเรียนสนใจเทคนิคไหนหรือว่าอยากให้คุณครูทำเทคนิคไหนเพิ่มเติมนะคะ สามารถ inbox แล้วก็ได้ข้อความมาหาคุณครูได้เลยค่ะ คุณครูก็จะนำเทคนิคนั้นๆ มาสอนแล้วก็มานำเสนอให้กับทุกคนค่ะ ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบการสอนเทคนิคการทำเปลือกหอยไว้เพียงแค่นี้ค่ะ ไว้โอกาสหน้าเจอกับคุณครูพี่กิ๊ฟใหม่นะคะ อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติ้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 งให้คุณครูด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆ แล้วก็ผลงานศิลปะใหม่ๆของคุณครูค่ะ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะคะ บ๊ายบาย